โชกุนThe Ranking ภูมิใจเสนอ 9 อันดับซีรีส์อุลตร้าแมนยุคนิวเจนที่สนุกที่สุด ซีรีส์อุลตร้าแมนยุคนิวเจนหรือ New Generation Hero Series ถือว่าเป็นยุคทองของอุลตร้าแมนเลยก็ว่าได้ เพราะทางซูเปอริยาโปรดักชั่นผู้สร้างอุลตร้าแมนที่แท้จริง ได้สร้างซีรีส์พวกนี้ปีต่อปีติดต่อกันจนถึง 10 ปีต่อ 10 เรื่อง ไม่เหมือนยุคก่อนๆที่สร้างปีเว้นปีบ้างปีต่อปีบ้างอะไรก็ว่าไป จนทำให้ยอดขายของเล่นของอุลตร้าแมนขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากว่ายุคก่อนๆและยังสามารถดึงผู้ชมหน้าใหม่ที่ไม่เคยดูอุลตร้าแมนมาก่อนให้มาดูอุลตร้าแมนได้เพิ่มขึ้นจนตอนนี้ก็ได้มีแฟนคลับที่เติบโตมากับ New Generation Hero พวกนี้และรวมถึงผมด้วยเลยจะมาจากอันดับ 9 อันดับซีรีส์อุลตร้าแมนยุคนิวเจนที่ผมชอบที่สุดว่ามีเรื่องไหนบ้างที่สนุกที่สุดสำหรับผมคือเอามาทั้งหมดของซีรีส์ยุคนิวเจนเลยไม่นับเดกเกอร์ที่ยังไม่ฉายแล้วใน 9 อันดับนี้จะมีเรื่องที่คุณชอบติดอยู่อันดับไหนบ้างเชิญไปรับชมคลิปนี้ก็ได้เลย อันดับที่ 9 ซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกะภาคแรกที่ฉายในปี 2013 อุลตร้าแมนกิงกะเป็นซีรีส์เรื่องแรกในสารบบ New Generation Hero Series และเป็นผู้บุกเบิกในการสร้างซีรีส์ New Generation Hero ต่อมา โดยมีตัวเอกคืออุลตร้าแมนกิงกะที่แปลงร่างโดยไรโดฮิคารุออกผจญภัยในรั้วโรงเรียนเก่าร่วมกับเพื่อนสมัยเรียนและอุลตร้าแมนทาโร่ที่กลายเป็นสปาร์ตดอเพื่อไขปริศนาและต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดที่ออกอาละวาดรอบๆรั้วโรงเรียนไปพร้อมกัน งงใช่ไหมว่าทำไมซีรีส์ที่เป็นผู้บุกเบิกของ New Generation Hero ถึงมาอยู่ในอันดับที่โหล่นี้ได้ล่ะ ก็สั้นๆง่ายๆเลย คือมันมีตอนน้อยเกินไปอ่ะมีแค่ 12 ตอนเอง คือเนื้อเรื่องในซีรีส์ก็สนุกใช้ได้แหละฉากแอคชั่นก็หอมปากหอมคอ เพลงเปิดและเพลงปิดก็เพราะมากอีกด้วย แต่เสียอย่างเดียวคือมันตอนน้อยไปหน่อยอ่ะ ยังไม่ทันได้จุใจเลยแป๊บเดียวก็จบซะแล้ว และซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องแรกที่ไม่มีหน่วยพิทักษ์โลกในเรื่อง มีแค่พระเอกกับผองเพื่อนสมัยเรียนที่เป็นตัวดำเนินเรื่อง มันเลยเหมือนขาดอะไรไปที่เป็นเสน่ห์ของอุลตร้าแมนเลยมาอยู่ในอันดับที่โหล่นี้ อันดับที่ 8 ซีรีส์อุลตร้าแมนไทกะที่ฉายในปี 2019 New Generation Hero Series ลำดับที่ 7 และเป็นซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องแรกที่ฉายในยุคเรวะ โดยมีอุลตร้าแมนที่เป็นตัวเอกหลักถึง 3 ตัวด้วยกัน ได้แก่ไทกะ ไททัส และฟูมะ ที่มีร่างสถิตคนเดียวกันนั่นก็คือฮิโรยุกิ เรียกได้ว่าเป็นอุลตร้าแมน 3 in 1 กันเลยทีเดียว เรื่องนี้ดีกว่าอันดับที่แล้วอยู่นิดหน่อย นั่นก็คือมีจำนวนตอนทั้งหมด 25 ตอนด้วยกัน และยังมีหน่วยพิทักษ์โลกภายในเรื่องที่ไม่เชิงจะเป็นหน่วยพิทักษ์โลกซะทีเดียวอย่างหน่วยอีจิส เป็นซีรีส์ที่เล่นประเด็นเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันของมนุษย์โลกและมนุษย์ต่างดาวได้ดีเลยทีเดียว แต่ก็ยังดีไม่สุด เพราะมีการดำเนินเรื่องที่น่าเบื่อไปหน่อยสำหรับหลายๆ คนที่ดู แถมในซีรีส์นี้มีอุลตร้าแมนตัวหลักถึง 3 ตัวด้วยกัน แต่มีร่างอัปเกรดแค่คนเดียว นั่นก็คืออุลตร้าแมนไทกะผู้เป็นลูกชายของอุลตร้าแมนทาโร่เพื่อนๆในทีมไทสควอดอย่างอุลตร้าแมนไททัสกับอุลตร้าแมนฟูมะแทบไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย จนถึงตอนนี้แฟนๆฟูมะกับไททัสเลยไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้ เพราะมันเกลี่ยบทไม่ค่อยดีเลย เลยทำให้อดีตเพื่อนรักของทาโร่อย่างอุลตร้าแมนโทเรเกียตัวร้ายหลักของเรื่อง กลายเป็น the แบกของซีรีส์นี้แบกกันทั้งเรื่องไปโดยปริยาย แต่ถึงยังไงซะซีรีส์เรื่องก่อนหน้าอย่างอุลตร้าแมนรูก็ยังสนุกกว่าอยู่ดี อันดับที่ 7 ซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ New Generation ทีก้าที่ฉายในปีที่แล้ว 2021 New Generation Hero Series ลำดับที่ 9 ที่สร้างขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ 25 ปีซีรีส์อุลตร้าแมนทีก้าและพวกซีรีส์อุลตร้าแมนในเครือโปรเจกต์ TDG เลยมีกิมมิคและ Easter egg เกี่ยวกับซีรีส์อุลตร้าแมนในโปรเจกต์ TDG โดยเฉพาะทีก้าใส่เข้ามาในซีรีส์ เปรียบได้ว่าทริกเกอร์คือทีก้าแห่งยุคเลยวะ หรือ New Generation ทีก้านั่นเอง และฉากแอคชั่นต่อสู้กับ CG ที่โคตรจะสมจริงก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยด้วย แต่ถึงแม้ production จะทำออกมาดีแค่ไหน แต่ว่าก็มีข้อเสียให้ติอยู่ดี นั่นก็คือการเล่นเนื้อเรื่องมากไปหน่อย เกลี่ยบทได้ไม่ค่อยดี โดยเฉพาะหน่วยพิทักษ์โลกกัสซีเล็ก บทบาทในการทำหน้าที่ทำออกมาได้ดี แต่มิติของตัวละครภายในหน่วยนี้จืดสนิท มีการดันบทตัวร้ายหลักอย่างสามมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดที่มากเกินไป จนสัตว์ประหลาดภายในเรื่องดูเป็นตัวประกอบ และทริกเกอร์ดูเป็นกระสอบทรายไปเลย ไหนจะมีความใจเกเรกันระหว่างเชงโกะพระเอกของเรื่องกับอากิโตะพระรองของเรื่องที่ทำจนเสียเนื้อเรื่องอีก แต่ถึงยังไงซะซีรีส์เรื่องนี้ก็จัด fan service สำหรับแฟนๆ TDG ได้เป็นอย่างดี และซีรีส์เรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จมากที่สุดในบรรดาซีรีส์ยุค New Gen ทั้ง production สุดตระการตา และยอดขายของเล่นที่สูงที่สุดในบรรดาของเล่นอุลตร้าแมน แล้วก็ยังมี movie ส่งท้ายซีรีส์อย่างอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Episode Z มากู้หน้าให้กับซีรีส์นี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย แต่ก็นะสำหรับผมแล้วซีรีส์เรื่องนี้ยังสู้อีก 6 อันดับต่อจากนี้ไม่ได้หรอก งั้นก็ไปดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่ 6 ซีรีส์อุลตร้าแมนลูก New Generation Hero Series ลำดับที่ 6 ที่ฉายในปี 2018 เรื่องราวของสองพี่น้องตระกูลมินาโตะ คาซึมิพี่ชายคนโตกับอิซามิน้องชายคนรอง ที่ได้รับสืบทอดพลังมาจากนักรบสองพี่น้องแห่งดาวโอฟิตี้อย่างลอโซกับบู จนได้กลายเป็นอุลตร้าแมนลอโซกับอุลตร้าแมนบูไปในที่สุด เพื่อปกป้องเมืองอายากาศที่ตัวเองเกิดมา และปกป้องครอบครัวอันเป็นที่รักจากเหล่าพวกสัตว์ประหลาดนี้ไว้ให้ได้ ซีรีส์เรื่องนี้มีกิมมิคหลักๆเลยก็คือสายสัมพันธ์แห่งครอบครัวเป็นปัจจัยสำคัญ ถึงแม้มองเผินๆซีรีส์เรื่องนี้จะดูเป็นซีรีส์อุลตร้าแมนทั่วไปที่แค่ไม่มีหน่วยพิทักษ์โลกในเรื่อง แต่ก็มีความตลกเฮฮาที่คนดูอย่างพวกเรารู้สึก enjoy ไปกับมันได้ แต่ก็แทรกความซีเรียสและจริงจังภายในเรื่องด้วย และทำให้เราได้ผูกพันกับตัวละครภายในเรื่องนี้มากกว่า 2 อันดับที่แล้วเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกอย่างคาซึมิพี่คนโตกับอิซามิน้องคนรองอาซาฮิน้องคนเล็ก มิซึรุกิซากิหรือซึรุจัง แล้วก็ไอเซนมาโคโตะหรือไอเจ้าคุเรไนกาว ที่มาสร้างสีสันความกาวให้พวกเราได้ขำกากัน พูดแบบนี้แล้วเหมือนอวยไปนะ แต่ตอนแรกผมก็รู้สึกเฉยๆกับซีรีส์นี้อยู่เหมือนกัน สนุกแบบปานกลางแต่พอเจอไทกะเข้าไปนั่นแหละ เลยไต่อันดับมาอยู่ในอันดับที่ 6 นี้
แฟนๆไทกะอย่าว่าผมนะ
คือจริงๆ ผมก็ชอบพอๆกันนั่นแหละ ทั้งไทกะทั้งลูก แต่ถ้าเป็นเรื่องความตลกเฮฮาแล้วก็ชอบของลูกมากกว่า ทั้งฮาและน่าจดจำดี ส่วนของไทกะนี่ ลืมไปแล้วว่ามันมีฉากฮาอะไรบ้าง อันดับที่ 5 ซีรีส์อุลตร้าแมนออฟที่ฉายในปี 2016 New Generation Hero Series ลำดับที่ 4 ที่ทำมาเพื่อฉลองครบรอบ 50 ปีแฟรนไชส์อุลตร้าแมนคุเรไนไกหรืออุลตร้าแมนออฟนักรบแห่งแสงผู้มาจากดาวโอฟิตี้ดวงเดียวกับลอสโซกับบู ที่พเนจรไปทั่วทั้งจักรวาลจนมายังโลกในจักรวาลซีรีส์อุลตร้าแมนออฟเพื่อปราบเหล่าสัตว์ประหลาดที่ออกอาละวาดและจักเลอร์อดีตเพื่อนรักที่ผันตัวเข้าด้านมืด เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่และแหวกแนวกันเลยทีเดียว กับการนำพลังของเหล่าอุลตร้าแมนรุ่นพี่มาฟิวชั่นกันจนเกิดเป็นร่างต่างๆของอุลตร้าแมนออฟในการต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาด ซึ่งก็มีหลายร่างหลายฟอร์มเลยทั้งในซีรีส์ทั้งในเกม น่าจะเป็นอุลตร้าแมนที่มีร่างฟอร์มเยอะที่สุดแล้วสำหรับพี่คุเรไนไกคนนี้ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ยุค New Gen ที่จับว่าสนุกระดับ top ๆกันเลยสำหรับหลายๆคน แต่สำหรับผมยังไม่เท่า 4 อันดับต่อไปนี้หรอก แต่ถ้าจัดอันดับว่าอุลตร้าแมนยุค New Gen ร่างหลักตัวไหนที่ดีไซน์เท่ที่สุดสำหรับผมต้องเป็นอุลตร้าแมนออฟร่าง Origin เท่านั้น เพราะดีไซน์มีความใกล้เคียงกับอุลตร้าแมนรุ่นแรกเลย แถมดาบของเขาก็เท่อีกด้วยออฟคาลิเบอร์เนี่ย อันดับที่ 4 ซีรีส์อุลตร้าแมนจีที่ฉายในปี 2017 New Generation Hero Series ลำดับที่ 5 ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาซากุระริคุหรืออุลตร้าแมนจีดผู้เป็นลูกชายของวายร้ายแห่งจักรวาลอย่างอุลตร้าแมนเบเรียลต้องมาต่อสู้กับผู้เป็นพ่อของเขาเพื่อปกป้องโลกที่ตัวเองเติบโตมา โดยมีคู่ปรับคู่แค้นของเบเรียลอย่างอุลตร้าแมนซีโร่มาคอยช่วยต่อสู้หรือมาแย่งซีนเขากันเนี่ย เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ผมว่าสนุกนะ แต่หลายๆคนกลับบอกว่าห่วยเนี่ยสิ คงเป็นเพราะผู้กำกับหลักอย่างซากาโมโตะโคอิจิที่เก่งแค่กำกับฉากแอคชั่นอย่างเดียว แต่ไม่เก่งด้านกำกับเนื้อเรื่อง อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้ที่คนบอกว่าห่วย ผมเองก็รู้สึกว่ามันกำกับเนื้อเรื่องแปลกๆเหมือนกัน แต่ตอนนั้นผมมองข้ามไปเลยรู้สึกสนุกกับมัน ถ้าเลือกระหว่างจี๊ดกับทริกเกอร์ที่กำกับโดยผู้กำกับซากาโมโตะเหมือนกัน ว่าเรื่องไหนสนุกที่สุดสำหรับผม ผมคงเลือกจี๊ดมากกว่าที่จะเป็นทริกเกอร์ เพราะในซีรีส์ถึงแม้จะออกทะเลไปบ้าง แต่ก็ดูมีสีสันมากกว่าทริกเกอร์ที่จะเอาแต่เน้นเนื้อเรื่องอย่างเดียว แถมไม่มีความเป็นซีรีส์วายแบบทริกเกอร์ด้วย
และที่ชอบมากกว่าออฟก็เพราะซาวประกอบฉากต่อสู้ที่มันกว่า
หรือเปล่าก็ไม่รู้เลยให้มาอยู่ในอันดับที่ 4 นี้ อันดับที่ 3 ซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกาเอสที่ฉายในปี 2014 New Generation Hero Series ลำดับที่ 2 ที่เป็นภาคต่อจากซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกาที่ฉายในปี 2013 ภาคนี้ดีกว่าภาคแรกหน่อย นั่นก็คือจำนวนตอนในซีรีส์มีทั้งหมด 16 ตอนด้วยกัน นับภาคแรกไปด้วยก็จะมีทั้งหมด 28 ตอน มีหน่วยพิทักษ์โลกประจำซีรีส์ที่มีชื่อหน่วยว่า UPG และมีอุลตร้าแมนพระรองประจำซีรีส์อย่างอุลตร้าแมนวิกตอรี่มาคอยสร้างสีสันให้กับตัวเรื่องอีกด้วย เรื่องนี้สนุกยังไง เห็นหลายคนบอกว่ามันห่วยแทบไม่มีเหี้ยหาเหวอะไรเลย แต่สำหรับผมกลับไม่รู้สิ ก็มันสนุกนี่นา โดยเฉพาะ BGM ของอุลตร้าแมนกิงการ่างกิงกาสโตเรียมนี่มันสะใจหูจริงๆ และพระรองของเรื่องอย่างอุลตร้าแมนวิกตอรี่ที่ถึงแม้ภายในซีรีส์จะยังมีร่างฟอร์มแค่ร่างเดียว ไม่มีร่างทรงร่างเสริมแม้แต่อย่างใด แต่ก็มีพลังสุดเฟี้ยวอย่างอุลทราหรือการเปลี่ยนแขนข้างขวาให้กลายเป็นอาวุธของสัตว์ประหลาดได้ ผ่านการใช้สปาร์คดอสัตว์ประหลาดตัวนั้นๆ บวกกับร่างสุดยอดของกิงกะอย่างอุลตร้าแมนกิงกะสโตเรียมที่สามารถใช้พลังของหกพี่น้องอุลตร้าเข้าไปด้วย ถือว่าเป็นคู่อุลตร้าแมนที่ดูลงตัวกันแปลกๆ และคงเป็นเพราะตอนที่ดูซีรีส์นี้ตอนนั้นผมยังอายุ 13 ที่ยังไม่สนเนื้อเรื่องหาเหวอะไรเลย ดูเอามันอย่างเดียว เลยทำให้ผมรู้สึกประทับใจเรื่องนี้ ถึงแม้จะมีซีรีส์ New Gen ผ่านไปกี่เรื่องแล้วก็เถอะ อันดับที่ 2 ซีรีส์อุลตร้าแมน X New Generation Hero Series ลำดับที่ 3 ที่ฉายในปี 2015 ตอนแรกไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้จะมาอยู่ในอันดับที่ 2 ในใจผม ก่อนหน้านี้เคยลืมไปแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้มันสนุกยังไง แต่หลังจากที่ดูทริกเกอร์จบไป ก็ทำให้รู้สึกว่าอย่าว่าแต่จะไปสู้เซตเลยทริกเกอร์ยังสนุกสู้ซีรีส์ของ X ไม่ได้เลยด้วยซ้ำและนั่นก็ทำให้ผมจำได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เคยสนุกยังไง คือเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่จัดว่าครบเครื่องกันเลยทีเดียว ทั้งหน่วยพิทักษ์โลกอย่าง CO ที่มีความไซไฟเทคโนโลยี และมีอุลตร้าแมนรุ่นพี่มารับเชิญในซีรีส์นี้ตั้งมากมายเลย ความซี้ปื้ดกันระหว่างอุลตร้าแมนเอ็กกับร่างสถิตอย่างโอโซระไดจิ
ค่ะ
ที่ดูจะแน่นแฟ้นไปอย่างมาก จนตอนนี้เหมือนหลอมรวมกลายเป็นร่างเดียวกันไปแล้ว และมอสอาร์เมอร์ของอุลตร้าแมนเอ็กซ์ก็ดูมีความเท่และมีความเป็นไซไฟเทคโนโลยีมากเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาอีกด้วย เลยทำให้ซีรีส์นี้กลายเป็นม้ามืดที่ไต่อันดับมาอยู่ในอันดับที่ 2 ในใจผมได้เพียงนี้ กูพูดแล้วเหมือนอวยเรื่องนี้อยู่นะเราเนี่ย
เนี่ย
แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ซีรีส์อุลตร้าแมนเซตที่ฉายในปี 2020 ก็คงไม่ต้องสาธยายมากอะไรหรอกนะครับสำหรับ New Generation Hero Series ลำดับที่ 8 อย่างอุลตร้าแมนเซตแต่ก็ต้องสาธยายนะ โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์สถานวงการอุลตร้าแมนไปอย่างมาก ทั้งการดำเนินเรื่องที่น่าสนใจที่ผสมผสานระหว่างยุคเก่าและยุคใหม่ ได้อย่างลงตัว หน่วยพิทักษ์โลกในซีรีส์นี้ที่มีชื่อหน่วยว่า Storage ที่ถึงแม้วิทยาการของหน่วยนี้อาจจะสู้วิทยาการของหน่วย CO กับหน่วยกัสซีเล็กไม่ได้ แต่หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยพิทักษ์โลกหน่วยแรกเลย ที่เอาหุ่นยนต์มาสู้กับสัตว์ประหลาดแทนที่จะเป็นยานรบ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อยแปลกใหม่เลย และถึงแม้วิทยาการของหน่วยนี้จะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ว่าใจสู้ของเหล่าสมาชิกในหน่วยนี้ถือว่าเต็มร้อยเลย เป็นกำลังหลักสำคัญในการต่อสู้ร่วมกับอุลตร้าแมนเซตได้ไปอย่างดีมาก และพัฒนาการของนักรบอุลตร้ารุ่นใหม่อย่างอุลตร้าแมนเซตผู้เป็นลูกบุญธรรมของหนึ่งในหกพี่น้องอุลตร้าอย่างอุลตร้าแมนเอสและเป็นลูกศิษย์ของอุลตร้าแมนซีโร่
เส้นใหญ่เหลือเกินนะเอง
กับคู่หูร่างสถิตของเขาอย่างฮารุกิที่เติบโตไปพร้อมกัน บวกกับมีมระดับอุลตร้าสุดฮาที่ทั้งคู่ได้สร้างเอาไว้หลายมีมเลย จนคนดูหลายๆ คนรู้สึกผูกพันกับคู่หูอุลตร้าแมนกับร่างสถิตสุดฮาคู่นี้ รวมถึงผมด้วยนะ รู้สึกจะฮากว่าไอ้คู่พี่น้องลูกอีก และมุกยืมพลังรุ่นพี่มาฟิวชั่นของซีรีส์นี้ ก็ทำออกมาได้น่าสนใจและมีความหมายเป็นอย่างมาก จนสามารถสบประมาทพวกคนดูที่ชอบบ่นกันว่าทำไมถึงชอบยืมพลังรุ่นพี่กันจังไอ้พวก new gen เนี่ย ได้เปลี่ยนมุมมองและปล่อยวางไป คือมึงจะยืมพลังรุ่นพี่ยังไงก็ยืมไปเลย ตอนนี้พวกกูปล่อยวางแล้วอะไรงี้ เป็นซีรีส์อุลตร้าแมนที่หลายๆคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องนี้สนุกที่สุดในยุค new gen แล้ว แถมยังได้รับรางวัลจากงานเซอุนอวอร์ดในสาขา Best Media มาไว้ครอบครองอีก ถือได้ว่าซูบุรยาโปรดักชั่นผู้สร้างอุลตร้าแมนที่แท้จริง ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับการทำซีรีส์นี้ ด้วยเหตุนี้ผมจึงมอบอันดับที่หนึ่งนี้ให้กับซีรีส์ระดับอุลตร้านี้ไปเลย เพราะมันสนุกจริงๆ ไปหาดูทั้ง 9 อันดับนี้ได้ในช่องทางถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะ แล้วก็มารอดูกันว่า New Generation Hero Series ลำดับที่ 10 ที่จะฉายในปี 2022 ปีนี้ อย่างอุลตร้าแมนเดกเกอร์ซีรีส์อุลตร้าแมนที่ฉลองครบรอบ 25 ปี ซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาและครบรอบ New Generation Hero Series 10 ผลงาน จะมาสร้างความสนุกสนานให้พวกเราได้มากขนาดไหนสำหรับผมแล้วนะ ขอแค่สนุกกว่าทริกเกอร์เหมือนที่ไดนาสนุกกว่าทีก้าก็พอใจแล้ว และก็จบกันไปแล้วสำหรับโชกุน the Ranking ในคลิปนี้ การจัดอันดับในคลิปนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะ หากท่านใดชอบ New Gen เรื่องไหนมากที่สุด ก็มาจัดอันดับความชอบของตัวเอง ที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อน หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน และก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.